ครับสวัสดีครับวันนี้ผมอาจารย์ประสิทธิ์คงทรัพย์นะครับเราก็จะ ผมก็จะมาสอนพวกเราในเรื่องเส้นประธาน10นะเส้นที่4ก็คือเส้นกาลทารี นะครับเราก็ได้รับทราบไปแล้วว่าแนวทางเดินของเส้นประธาน10หรือเส้นกาลทารีนั้นเป็นอย่างไร ในวันนี้อาจารย์ก็จะมาดูสอน มาแนะนำเรื่องแต่ละจุดต่างๆว่ามีความหมายและตำแหน่งอยู่ตรงไหนนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ จุดที่1นะครับการหลับนับจากข้างล่างนะฮะซึ่งจะเป็นอยู่ด้านขวามือ จุดนี้ก็อยู่ที่ประมาณ จุด แนวที่เราเปิดประตูลมด้านขวา นะประตูลมตรงขาหนีบนั่นเองซึ่งเป็นจุดที่แก้อัณฑพาตอัณฑพาตก็คือลมที่ทำให้อัณฑะบวมก็คืออัณฑะมันบวมตัวขึ้นมา เราก็ใช้จุดนี้เป็นตัวแก้นะครับ ส่วนจุดต่อไปก็เป็นจุดที่ขยับขึ้นไปนะฮะทางด้านใน เหนือหัวหน่าวเล็กน้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดแก้เท้าตายกรณีที่เท้าตายขยับเขยื้อนเท้า ไม่ได้นั่นเองก็เรียกว่าแก้เท้าตายซึ่ง ก็ไปตรงกันข้ามกับจุด อยู่ตรงกันข้ามกับจุดทางฝั่งซ้าย ซึ่งอยู่แนวใกล้เคียงกันนะเหนือแนวตะค่าขึ้นมาเล็กน้อย นะครับอันนี้เป็นจุดแก้เท้าตายยกไม่ขึ้นนะก็คือเท้าขยับไม่ได้นั่นเอง นะครับ ต่อไปจุดต่อไปก็จะเป็นจุดแก้อาโปพิการอาโปก็เป็นธาตุน้ำก็ขยับขึ้นไป เยื้องมาทางด้านในเล็กน้อยอยู่ใกล้แนวกลางลำตัวนะขยับขึ้นจากจุดแก้เท้าตายขึ้นไปทางด้านในลำตัว นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดแก้อาโปธาตุพิการก็คือธาตุน้ำพิการนั่นเอง ฮะจุดต่อไปแก้เตโชให้ออกนะก็จะอยู่ขยับตรงข้ามกับจุดแก้อาโปธาตุพิการแต่อยู่ฝั่งซ้ายของลำตัว นะฮะอยู่ฝั่งซ้ายของลำตัวอันนี้แก้เตโชให้ออก ก็คือทำให้ธาตุไฟเดินสะดวกนั่นเอง นะครับจุดต่อไปแก้อัมพาต นะแก้อัมพาตก็เป็นจุดที่อยู่ ข้างสะดือออกมาทางด้าน ขวานะครับอยู่ตรงแนวข้างสะดือทางด้านขวา เล็กน้อยนะประมาณ 1-2 นิ้วตัวนี้ก็แก้อัมพาตก็คืออาการที่มือเท้าตายนั่นเอง นะครับ ขยับไม่ได้ จุดต่อไปแก้อโทคมาวาตาอันนี้อยู่เหนือสะดือขึ้นไปแต่อยู่เยื้องเฉียงขึ้นไปทางด้านซ้ายของลำตัว นะฮะแก้อโทคมาวาตตัวนี้อโทคมาวาตก็เป็นลมนะฮะลมพัด ที่ลมพัดลงนะครับ เป็นลมพัดลงนั่นเอง นะส่วนจุดต่อไปซึ่งอยู่ตรงกันข้ามกัน นะฮะแต่อยู่ฝั่งขวา ของแก้อโทคมาวาตก็คือแก้ปัทวีธาตุให้ผูก นะปัทวีธาตุให้ผูกก็คือเป็นธาตุดิน นะแก้ธาตุดินนั่นเอง นะครับ ส่วนขยับขึ้นไปทางหัวไหล่นะอยู่ เหนือ ไหปลาร้าทางด้านขวา เราเรียก อยู่โทษทีอยู่เหนือไหปลาร้าทางด้านขวาแล้วก็ขยับเข้ามา ทางด้านในติดกับเหนือกระดูกอกเล็กน้อยนะขยับมาทางด้านขวาเราเรียกว่า แก้ขบไหล่ให้หิวอาการปวดหัวไหล่นั่นเอง แล้วก็ตรงข้ามกันแล้วขยับออกไปด้านนอกนะฮะขอบด้านนอกของไหปลาร้าไปจนชิดขอบไหปลาร้าด้านนอกเกือบถึงหัวไหล่อันนั้นเรียกว่าแก้เมื่อยไหล่นะแก้เมื่อยไหล่ นะครับแก้เมื่อยไหล่นั่นเองแล้วก็มาดูอีกฝั่งหนึ่งครับ ขัดไหล่ให้ยอกนะ ก็จะอยู่ตรงบริเวณเหนือ ไหปลาร้านะครับเหนือไหปลาร้าอยู่ทางด้านนอก นะครับก็แก้ขัดไหล่ให้ยอกคืออาการที่มีการย่อหัวไหล่หรือเจ็บหัวไหล่นั่นเอง นะครับแล้วก็แก้ไหล่ลดยกไม่ได้อันนี้ก็ขยับลงมาระหว่างร่อง ซี่โครงนะครับ แก้ไหล่ลดยกไม่ได้ก็คือการที่ไหล่มันหลุดลงไปนะฮะไหล่มันตกลงไปแล้วก็ยกไม่ขึ้น นะครับ ไหล่ตกลงไปยกไม่ขึ้น นะอันนี้ก็เป็นจุดแก้ทางด้านซ้ายซึ่งอยู่ใต้ ร่องไหปลาร้าออกมาทางด้านหัวไหล่ นะครับ แล้วก็จุดแก้มือตายให้เย็น อันนี้ก็อยู่ใต้รักแร้ประมาณ2นิ้วด้านใน รักแร้ด้านซ้าย2นิ้วมือตายให้เย็นอาการที่มือไม่ขยับเขยื้อนแล้วก็มีอาการเย็นด้วยนะครับการเลือดลมไหลเวียนไม่สะดวกนั่นเอง แล้วก็แก้ร้อนฝ่ามือยิ่งนักนะครับ ร้อนฝ่ามือยิ่งนักก็ทางด้านขวานะครับหรือร้อนฝ่ามือยิ่งนักก็อยู่ตำแหน่งเดียวกับทางด้านซ้ายที่แก้มือตายให้เย็น แต่นี้ร้อนฝ่ามือร้อนไปที่ฝ่ามือนะอยู่ใต้รักแร้มาประมาณ2นิ้วทางด้านใน ของต้นแขนนะครับ ต่อไปแก้ตลอดปลายมือนะนี่ก็มาอยู่กึ่งกลางของต้นแขนด้านหน้า นะคือมีอาการ ทั้งมือนะฮะตลอดไปถึงมือเนี่ย ก็ใช้จุดนี้เป็นตัวแก้อาจจะมีอาการปวดชาหรืออะไรก็แล้วแต่ก็แก้ตลอดปลายมือก็แก้ทั้งหมดเลย นะครับ ส่วนกวางขวาก็แก้ปลายมือปลายมือเหน็บชาก็คือปลายที่ปลายมือเนี่ยบริเวณปลายมือมีอาการเหน็บชา ก็ใช้จุด กึ่งกลางของต้นแขนด้านหน้านะครับเป็นจุดแก้นะครับ และต่อไปก็คือขัดศอกงอไม่ได้ทางด้านซ้ายจะเป็นอยู่ตรงข้อพับพอดีนะฮะตรงนั้นก็จะเป็นจุดสัญญาณ ของสัญญาณ3ราชสำนักในเส้นในแขนด้านใน นะครับแล้วก็ต่อด้วย แก้ขัดข้อมือข้อศอกนะครับก็อยู่ตรงบริเวณข้อศอกมีอาการขัดข้อมือข้อศอกก็ใช้จุดกึ่งกลางข้อศอกเป็นตัวแก้นั่นเองนะครับ อันนี้เมื่อมาเปรียบเทียบกับภาพทางกายวิภาคนะครับก็ดูนะครับ นะก็จะมีเส้น นะ คล้ายๆกันนะครับดูนะฮะดูตำแหน่ง คล้ายๆกันแก้อัมพาตอยู่ขวามือ นะจุดแก้เท้าตาย ทางซ้ายก็เป็นเท้าตายยกไม่ขึ้นซึ่งอยู่ตรงข้ามกัน นะครับ นะฮะแล้วก็แก้อโปธาตก็อยู่ขึ้นไป ขยับขึ้นไปแก้เตโชให้ออก อากาศนะฮะแก้โชให้ออก แก้อัมพาตนะครับ ปฐวีธาตุให้ผูกก็ตรงกับอโทคมาวาสเห็นไหมฮะ แล้วก็ไปที่ไหล่ข้างขวาก็เป็นขบไหล่ให้หิว นะฮะอยู่บริเวณเหนือไหปลาร้าแล้วก็ทำแก้เมื่อยไหล่ก็อยู่ทางด้านหัวไหล่ทางด้านหน้า สำหรับด้านซ้ายก็เป็นขัดไหล่ให้ย่อก็อยู่เหนือหัวไหล่บริเวณกึ่งกลางแนวไหปลาร้าขณะเดียวกันก็มีจุดตรง หัวไหล่ซึ่งตรงข้ามกับแก้เมื่อยไหล่ทางด้านขวาเรียกว่าแก้ไหล่ลดยกไม่ได้ นะฮะ แล้วก็ขยับมาตรง จุดของต้นแขนด้าน ในใต้รักแร้ประมาณ2นิ้วก็จะเป็นจุดแก้มือตายให้เย็น แล้วทางส่วนทางขวาก็เป็น แก้ตลอดปลายมือนะครับ มือตายให้เย็นนะฮะทางซ้ายเป็นมือตายให้เย็น นะทางซ้ายเป็นมือตายให้เย็น ส่วนทางขวาก็คือแก้ร้อน ไม่ใช่ผางโอนะฮะเป็นร้อนฝ่ามือยิ่งนักนะครับ แล้วขยับลงมานะครับทางด้านกึ่งกลาง ต้นแขนด้านหน้าก็จะเป็นปลายมือเหน็บชา ส่วนทางด้านซ้ายก็เป็นแก้ตลอดปลายมือ เห็นไหมครับแล้วก็ตรงบริเวณข้อศอก นะฮะ ข้างซ้ายก็คือขัดศอกงอไม่ได้ ส่วนข้างขวาก็คือขัดข้อมือข้อศอก อันนี้ก็จะเป็นจุดต่างๆที่เดินในเส้นกาลทารีทางด้านหน้า ต่อไปมาดูเส้นกาลทารีทางด้านหลัง นะกาลทารีทางด้านหลังมีอะไรบ้าง อันนี้ก็อยู่ทางด้านใต้ตะตุ่มด้านนอกนะตรงชิด แนวชิดของ ฝ่าเท้าด้านนอกแก้อยู่เพื่อตะคริว ก็คืออาการตะคริว อาการตะคริวนั่นเองนะครับ แก้อยู่เพื่อตะคริว นะฮะก็อยู่ทางชิดด้านล่าง ชิดด้านล่างของตะตุ่มด้านนอกค่อนมาทางด้านหลังเท้า ชิดด้านล่าง จุดต่อไปก็เป็นจุดแก้น่องสั่นไม่หยุด นะแก้น่องสั่นไม่หยุดก็ใต้ข้อพับเข่าลงมาแนวกึ่งกลาง นะประมาณสักอยู่แนวกึ่งกลางของใต้ข้อพับเข่า นะมาประมาณสัก2นิ้วนะครับก็จะแก้น่องสั่นไม่หยุดอาการน่องสั่นไม่หยุดนั่นเอง นะครับ แล้วก็แก้ลมอัณฑพาต นะอันนี้ก็อยู่ใต้แนวก้นมาทางด้านในทางด้านขวาก็คือลมที่ทำให้อัณฑะบวม ซึ่งด้านหน้าเราก็มีแล้ว ลงอัณฑพาตนะอยู่ตรงแก้มก้น แนวแก้มก้นต่ำลงมา ส่วนข้าง ซ้ายก็เป็นแก้อันตพฤกษ์ก็เช่นเดียวกันอันธพาตหรืออันธพฤกษ์ก็คืออาการที่ทำให้ลมที่ทำให้อัณฑะบวม นะเหมือนกันครับอันธพาตหรืออันธพฤกษ์ นะครับ ต่อไปแก้สะโพกตายอันนี้ก็อยู่เป็นบริเวณสะโพก เหนือปุ่มหัวกระดูกตะคากทางด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นแก้สะโพกตาย ก็การที่สะโพกขยับไม่ได้นั่นเอง แล้วก็ต่อไปเป็นแก้เจ็บเอวซึ่งจะมี2จุดอยู่ตรง บริเวณต่ำมา L5 นะครับซ้ายขวานะชิดกระดูก แก้เจ็บเอว แก้เจ็บเอวซ้ายขวานะครับก็จะอยู่ชิดกระดูก L5 ต่ำลงมาแนวกระดูกกระเบนเหน็บนะครับ จุดต่อไปแก้อาโปธาตุถอยก็คือธาตุน้ำถอยนั่นเองธาตุน้ำลดลง นะครับอาโปธาตุถอย ก็ อาโปธาตุถอยก็คือจุดที่ กระดูกสันหลังช่วงอกข้อที่8ที่10นะครับอาโปธาตุถอยเนี่ยอยู่แนว ตรงกับกระดูกสันหลังข้อที่10ทางด้านขวา นะครับ ส่วน แก้เตโชธาตุถอยก็อยู่ตรงกระดูกสันหลัง แนวกระดูกสันหลังข้อที่ช่วงหลัง ข้อที่10ของทางด้านซ้าย นะเตโชธาตุถอยกับอโปธาตุถอยก็จะตรงกันแต่อยู่คนละด้านนะครับ ส่วนขยับขึ้นไปอีกหนึ่งข้อคือประมาณกระดูกสันหลังช่วงอกข้อที่9แก้ปฐวีธาตุพิการก็คือแก้ธาตุดินพิการตรงจุดนั้น ส่วนทางด้านซ้าย นะครับแก้วายโยธาตุพิการเห็นไหมอันนี้แก้เกี่ยวกับกองธาตุยังใช้ในการนวดได้ นะครับ แก้แสบอกอันนี้เห็นไหมอยู่ข้างหลังแต่ทำไมสามารถแสบอกได้ นะก็ขยับขึ้นไปก็ประมาณ กระดูกสันหลังช่วงอกข้อที่8ข้อที่8นะครับอันนั้นก็แก้แสบอกซึ่งสะท้อนไปถึงว่าแก้ข้างหน้าอาการอกนี่อยู่ข้างหน้าแต่กดข้างหลังยังแก้แสบอกได้ นะครับ แล้วก็แก้เจ็บหลัง นะอันนี้ก็ เป็นจุดที่ แก้เจ็บหลังก็เป็นจุดตรงกระดูกสันหลังข้อประมาณข้อที่5นะครับตรงกับร่องระหว่างซี่โครง นะครับ ประมาณ5กับ6ตรงนั้นนะครับ แล้วก็แก้แขนซ้ายขวาตาย ก็จะบูดอยู่ทางด้านหลัง เป็นทั้งซ้ายทั้งขวา2จุดเลยนะครับ คือแก้อาการที่ขาแขนซ้ายขวาซ้ายไม่ขยับหรือเป็นอัมพาต อยู่ทางต้นแขนด้านหลัง ชิดร่อง ไหปลาร้านะครับ ส่วนนั้นก็มีแก้ลมสะบักตายก็คือลมที่ทำให้มีอาการ เวลายกแขนแล้วสะบักขยับไม่ได้นะครับ อันนี้เรียกว่าลมแก้สะบักตายอยู่ทางกล้ามเนื้อสะบักกึ่งกลางกล้ามเนื้อสะบักทางด้านซ้าย นะครับ ส่วนแก้ลมดูดสะบักนะ แก้ลมดูดสะบักอันนี้ก็ขยับลงมาประมาณ ที1ที2ที1นะฮะอันนี้ชิดกระดูกสันหลังแก้ลมดีดสะบักนะครับ แก้ลมให้ไหล่ตายอันนี้ก็อยู่บริเวณด้วยหัวไหล่ทางด้านหลัง นะแล้วก็ส่วนทางด้านขวาก็เป็นแก้สันนิบาตโลหิตฮะ อาการหนักนะฮะเรื่องจากโลหิต อันนี้ก็เป็นทางด้านหลังนะครับ แล้วก็แก้ลมตายลมให้แขนตายอันนี้ก็เป็นจุดที่อยู่ที่แขนด้วย นะกึ่งกลางของท่อนแขนด้านล่าง แก้ลมให้แขนตายเห็นไหมฮะ ก็จะมีเรื่องโรคต่างๆมากมาย <coughs> ก็มาดูทางเส้น การเปรียบเทียบทางกายวิภาค นะก็มีแก้ ข้างล่างสุดแก้อยู่เพื่อตะคริวเห็นไหมครับ แก้น่องสั่นไม่หยุดนะฮะก็ขยับไปน่องท่อนนอก นะแก้อันธพาตกับอันธพฤกษ์ ก็อยู่ใต้ก้นย้อยนะครับลงมาทางด้านในนะครับแก้สะโพกตายก็อยู่บริเวณสะโพกขวา แก้เจ็บ เอวก็อยู่ประมาณ L5 S1 ตรงนั้น2จุด <coughs> นะครับ อาโปธาตุถอยเตโชธาตุถอยคู่กัน คู่กับปฐวีธาตุพิการกับ วายโยธาตุพิการ เมื่อ2ตัวนี้ลบก็มีอาการทำให้ แล้วก็มีจุดหนึ่งที่ทำให้แก้ลมให้แสบอกก็คืออยู่เหนือขึ้นไป อยู่ประมาณ T11 12 ประมาณนั้น แล้วก็แก้เจ็บหลังก็เป็นแนวกล้ามเนื้อของทรพิเซียส แล้วก็ขึ้นไป นะครับขึ้นไป ก็จะมีเจ็บหลังแก้แขนซ้ายขวาตายเหมือนกันแก้ลมดูดสะบักตาย แก้ลมให้ไหล่ตายซ้ายส่วนด้านขวาเป็น แก้ลมดูดสะบักก็จะมีจุดแก้ปวดสะบักอีก อันนี้ก็เป็นเส้นกาลทารีที่ทั้งด้านหน้าและด้านหลังและวันนี้อาจารย์ก็ขอบรรยายแค่นี้แล้วก็จบกันแค่นี้